นี่ครับน้องแนนสาวสวยครับ หลังจากสนามขนอมนี่สังเวยคิ้วซ้ายคิ้วขวาไปครับข้างหนึ่งครับแหมไปซ้อมรถแล้วเกิดพลิกตะแคงครับคิ้วแตกครับนั่งโดยพี่ป๊อปครับ จะทำการแข่งขันเป็นคันต่อไปครับ ก่อนปล่อยสตาร์ทครับนักแข่งทุกคันนะครับ จะต้องดูเวลาให้เดินก่อนนะครับกรรมการจะเป็นคนกดให้นะครับส่วนพอเวลาเข้ามาถึงจุด finish แล้วนักแข่งจะกดเองครับออกไปแล้วครับโอ้โหแรงจริงๆครับสำหรับน้องแนน ถึงเป็นผู้หญิงแต่ฝีมือนี่ไม่แพ้ชายอกสามศอกเลยครับ ด้วยฝีไม้ลายมือแล้วก็ประสบการณ์ที่สั่งสมมาเรื่อยๆครับ เวลานี่ดีวันดีคืนครับสำหรับน้องแนน แล้วก็สนามนี้เป็น S แรกครับมาดูครับว่าน้องแนนจะ ผ่านไปได้หรือเปล่า ยังครับเวลาที่เร็วที่สุดใน SS ที่1นี่ยังเป็นของโน้ตน้ำแข็งหลอดอยู่ครับ4 นาที 28 วิครับ ไหลรถลงไปจังหวะนี้น้องแนนเหวอเหมือนกันครับ แต่ประสบการณ์จากหลายๆสนามนี่ไม่สามารถหยุดสาวสวยคนนี้ได้ครับสำหรับน้องแนน แล้วนั่งกับเอฟกลาดด้วยครับ เอฟสุราชครับ หนองปือแข่งยังครับเห็นแวบๆว่าลากออกไปแล้วนะครับหนองปือครับ หนองปือนี่ลงในรุ่นของไลท์คอครับ ณัฐวัฒน์หรือเจ้าโอของเราครับหมายเลข100เมื่อกี้เห็นแวบๆครับมีรถลากออกจากข้างรถตู้ OB ออกไปแล้วนะฮะ น่าจะพังครับ โอ้โห FC เยอะจริงๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณเกือบ300ท่านครับยังไงเข้าแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ การแข่งขันศึกออฟโรด2แผ่นดินครับ จัดโดยพี่หมุยครับส.สมุย 22 น.สโลแกนคือจัดไปอย่าให้เสียโลโก้ครับแหมสนามสวยจริงๆครับ สนามนี่เรียกได้ว่าอยู่เขาเรียกว่าชายเขาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลนะครับสวยมาก แต่ตอนนี้เรายังแข่งกันอยู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่อยู่ครับ
ตอนนี้ยังอยู่
ฝั่งท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามไปสมุยครับ
เดี๋ยวพอจบปั๊บรู้ตำแหน่งแจกเลยครับผมเปลี่ยนแบบ
มาครับพี่น้องที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถเข้ามาชมกันสดๆที่สนามได้นะครับ แต่แนะนำนะครับมาแล้วนี่จอดรถไว้ริมถนนด้านนอกครับแล้วเดินเข้ามาแต่ตัวครับ
พอหลังๆเนี่ยเละ
โอ้โหไหวหรือเปล่าครับเอฟสุราชครับ ทำรถให้น้องแนนอย่างเดียวแต่สนามนี้ต้องมาลากวินด้วยครับ
มึงก็ท่านวิ่งลงเพชรเหลืองขนาดนั้นได้เหรอวะ
โอ้โหเป่าปากครับเจ้าเอฟครับ เมื่อเช้าถามแล้วนั่งให้ไหมน้องแนนไม่นั่งครับบอกไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับแต่นู่นครับลากขึ้นไปถึงจุดวินแล้วครับ สลิงตึงแล้วทำงาน วินทำงานเรียบร้อยครับน้องแนนวินรถขึ้นไปครับ โอ้โหเนียนๆเลยครับ เร็วครับอย่างนี้ถือว่าเร็วครับสำหรับน้องแนนครับ พอเกี่ยววินได้แล้วก็ ไม่รอช้าครับ เดินวินทันทีขึ้นไปถึงยอดแล้วครับเรียบร้อย NB ยังไม่วิ่งครับ หัวหน้าเผ่าพี่นกนี่ยังครับ ฮาร์ดคอร์นี่22คันครับ น้องแนนนี่เพิ่งจะอยู่ในลำดับน่าจะที่5เองครับยังเหลืออีกหลายคันครับ ต่อจากน้องแนนจะเป็นหมายเลข98ครับ
บวกเลย
ต่อน้องแนนจะเป็นหมายเลข98ครับ
มาเลยอ่ะ
น่าจะเป็นทีมของเจ้าถิ่นครับ
ถอยยาวไปก่อนไอ้พวกเขายังไม่กลับมา ถอยยาวไปก่อน
น่าจะเป็นของเจ้าบุ๊กครับ เข้ามาแล้วครับสำหรับน้องแนนครับ เรวัตฟาร์มครับ แล้วก็นั่งให้โดยเอฟสุราชครับทำรถด้วยนั่งให้เนนั่งเนให้ด้วยครับ โอ้เหนื่อยครับ สนามนี้นี่วิ่งในนามทีมถนอมออฟโรดเรวัตฟาร์มเอฟสุราชการาดครับช่างเม้ง 4x4 โปรเฟนเดอร์แก๊สซี่ทีม แต่พูดถึงแก๊สซี่นี่ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นหัวหน้าเผ่าแก๊สซี่ครับพี่ขวัญครับ น่าจะวุ่นอยู่ครับเมื่อวานเข้าไปเยี่ยมแกที่อู่มานี่รถเต็มอู่ครับสำหรับแก๊สซี่ครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่บีครับ พี่บีบีบีออโต้ช็อปครับชมจากสปป.ลาวครับ น่าจะไกลด้วยครับแล้วก็ตอนนี้พี่บีได้ข่าวว่าไปช่วยน้ำท่วมอยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับ ต้องการความช่วยเหลือยังไงประสานเข้ามาที่ทางสมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับสำหรับบีบีออโต้ช็อปครับ เพื่อนบ้านกันครับเกิดอุทกภัยเราก็ต้องช่วยเหลือกันครับแต่ตอนนี้เรากลับมาชมการแข่งขันกันต่อครับน้องแนนครับ ใกล้จะมาถึงจุดวินสุดท้ายครับก่อนที่จะเข้ามากดเวลาหยุดครับตอนนี้เวลาเดินไปที่5 นาทีกว่าแล้วครับ โอ้โหยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางอยู่ครับ
5 นาทีกว่าแล้ว
ยังไม่มีใครตอกเวลาลงไปได้ครับของโน้ตน้ำแข็งหลอด ดูครับ ดู co-driver ครับ เอฟสุราชครับ พอ winch ที่2ที่3นี่เริ่มเดินแล้วครับ เดินครับเดินสาย ไม่เดินสายหัวครับเดินหาหลัก winch ครับ เจอต้นไม้มาเหมาะสักหนึ่งต้นครับเข้าไปเกี่ยวครับ น่าจะหมดแรงนะครับ เจอวินดอกแรกเข้าไปนี่ก็ ชันและยาวครับ ไม่ช้านะครับสำหรับน้องแนนครับ
มาแล้วเว้ย
โอ้นู่น
อาร์ตครับ อาร์ตยกครับโอ้โห เทมันเว้ยเทมันเว้ย
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมน้องแนนขึ้นได้ไหมนิดเดียว เอาตัวรอดขึ้นไปจนได้ครับ ต้องมาดูเวลากันอีกทีครับ จะสามารถ กดเวลาอยู่ใน 15 นาทีได้หรือเปล่า ชมกันยาวๆครับ FC แฟนคลับนะครับของทีมไหนนะครับเข้ามาแล้วนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับสำหรับในเพจของ Offroad Thailand ครับ แล้วก็ยังมีสปอนเซอร์อีกเยอะเลยครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ยังพูดไม่หมดเลยนะฮะเดี๋ยวขอให้ได้รายชื่อสปอนเซอร์มาก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอบคุณให้ครบทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวเอาเข้าทีเดียว
กลับไปแล้วครับสำหรับน้องแนนครับเรวัตฟาร์มครับ วิ่งลงไปกดเวลาครับโดยเอฟสุราชครับ หยุดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับน้องแนนครับ
หน่อยเยี่ยมตากูพัง เจ้าถือเขาโอ้โห
โอ้ย ตัวแรงออกไปอีกหนึ่งตัวครับสำหรับหมายเลข98ครับเจ้าบุ๊กครับ
ไปเสียจังหวะตรงนี้2 วิแล้วครับ
โอ้โหม้วนรถสวยเลยครับด้านบน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่กลับออกมาแล้วครับสำหรับเจ้าบุ๊กครับ เร็วครับโอ้โหไหลรถลงมาจังหวะนี้เกือบพลิกครับ ขายยกลงไปครับไหลรถเร็วไปครับ
โอ้โห
แต่ยังดึงกลับมาได้ครับ กำลังจะม้วนเข้าไปในจุดวินจุดที่1ครับ
ตายแบบนี้
อุปสรรคจุดแรกในรุ่นของ Hardcore SS ที่ 1 นี่น่าจะเป็นเนินชันยาวครับ
อย่าลืมนะเอสที่สองนี่
ช่วงตีนเนินนี่น่าจะมีประมาณ 80 ถึงเกือบ
อันดับ3 ของ
80 ถึง 90 องศาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางลาดยาวขึ้นไปครับ
เราพอแจกเบียร์กันเพื่อน
อย่างต่ำมีน้อยๆนี่มี 60 ถึง 70 เมตรแน่นอนครับ ดูครับดูจากลักษณะการขึ้นของ co-driver
โน้ต S2
ต้องเอาใช้มือเหนี่ยว
อยู่ต่าง
ดินขึ้นมาเหนี่ยวต้นไม้ขึ้นมาครับโอ้ยมาพร้อมกับเชือกด้วยครับเหนื่อยครับ co-driver เนี่ยบอกเลยครับ
เราไม่ไปบุก ที่หนึ่ง S นะเราแจก S หมายเลข
แค่ขึ้นตัวเปล่านี่ก็เหนื่อยแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปแจก
ไปยังต้องพาทั้งอุปกรณ์ครับเชือก belt เอยก็ดีนะครับผ้าคลุม
อันดับที่20 ก็ได้ใช่ไหมพี่
winch เอยก็ดี
ใช่ไหมแจกอันดับที่20ก็ได้
วันนี้วิ่งกี่ S วันนี้วิ่ง 4S ครับ
จะได้กระจายกันไป
ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็ยังเป็น SS ที่ 1 ครับ S แรกของวันเลยครับ
ดีได้เลยเหรอ
ของรายการออฟโรด2 แผ่นดินเลยก็ว่าได้ครับ
งั้นเอาไปเลยดีกว่ามั้ง
อยู่ในลำดับที่ 6 ครับตอนนี้หมายเลข 98 ครับเจ้าบุ๊กครับ
เอาปัญหาแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกครับเรียบร้อยครับ
โอ้ยหมดครับ
เรียบร้อยครับลูกไปถึงต้นแล้วครับดูป้ายหน่อยเช็คป้ายด้วย
หมดครับ ต้นไม้ล้มราบหมดเลยครับแต่ต้นไม้นี่ไม่เป็นไรครับแต่ที่สำคัญคือป้ายครับ
ร้อน ต้องเอาใส่ด้านบนนะครับ ถ้าอย่างนี้ใจร้อนครับลูกไปดูป้ายด้วย
มันมีป้ายเลข 6 อยู่ตรงนั้นครับสำหรับเจ้าบุ๊กครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เลือกต้นไม้ผิดชีวิตเปลี่ยนครับเจ้าบุ๊กครับโอ้โหออกมาอย่างดีครับ มาลุ้นกันครับว่าในกอต้นไม้นี่มีป้ายเลข 6 อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดในกอต้นไม้นั้นมีป้ายเลข 6 อยู่ด้วยนี่
เรียบร้อยเปิดแถวให้เพื่อนไปแล้ว
จบแน่นอนครับ
ไปสบายเลย ทำให้โน้ตกูตับตุนต่อมๆนะเบียร์กูหลุดแน่เลยต่อไป
ถึงขั้นต้องลงมาดูเองครับ
มึงไม่ตัดต้นไม้ออกอย่างนี้กูก็แย่สิ
เจ้าบุ๊ก วิ่งลงมาดูครับเกิดอะไรขึ้น โอ้โห วางแผนผิดครับกะวินสั้นครับขึ้นไปตะพักแรกก่อนแล้วถึงจะช็อตวิน 2 ต่อครับ
อย่าลืมนะครับต้นใหญ่ๆมีไม่เยอะไม่เล่นต้นเล็กๆเสียเวลาเลยเสียของ
พลาดครับ เลือกต้นไม้ต้นเล็กไปครับ นี่ครับ เหลี่ยมเทพครับเหลี่ยมเทพ
ครับดินที่นี่มันดินแบบดินหลุมหลวม
เหลี่ยมเทพครับ
ที่มันภาระกระเด็นมาเลย
เลือกต้นไม้เทพด้วยครับ เป็นไงครับต้นไม้เทพครับลงมาทั้งกอ <laughs> โอ้ย ลงมาทั้งยวงครับ เจ้าบุ๊กบอกแม่ ลืมไปลดน้ำหนักมันเยอะ กลายเป็นต้องทำงาน2รอบครับสำหรับ co-driver ครับนี่ถ้าเกี่ยวยาวตั้งแต่ทีแรกนี่จบไปแล้วครับเจ้าบุ๊ก
ตัดสินใจผิดครับ
<laughs>
ต้นใหญ่ดีกว่า
เปลี่ยนใจแล้วครับไปต้นใหญ่ดีกว่าครับ นี่ถ้าลากไปตั้งแต่ทีแรกจบไปแล้วครับ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ เกมการแข่งขันครับอยู่ที่การตัดสินใจของนักแข่งและ co-driver ครับ ถ้าวางแผนกันไปแล้วก็ต้องทำตามแผนครับ แต่แผนเปลี่ยนนี่ก็คือต้องด้นสดกันหน้างานครับอย่างเช่นลักษณะนี้ครับ โอ้โหแล้ว ดึงต้นไม้เป็นกอลงไปขวางเพื่อนลำต่อไปด้วยครับ โอ้โห ร้าวฉานคืองานของเราครับเจ้าบุ๊กบอก
ให้ดูเชือกด้วย กดหยุดไปยัง บ้านดูเชือกด้วย บ้านดู อุปกรณ์นั้นไปไหนมาไหนล่ะดูสิ
โอ้แก้ปัญหาขึ้นไม่ได้ครับเจ้าบุ๊คครับ โอ้โหถ้าตัดสินใจต้นใหญ่ตั้งแต่แรกนี่สบายไปแล้วครับ โอ้โห300กว่าท่านครับขอบคุณครับ รายการมันๆครับสนามสวยด้วยครับสนามนี่ธรรมชาติ 100% ครับ ธรรมชาติยันจุด service ครับไม่มีการเคลียร์ใดๆทั้งสิ้นครับ ใช้รถแข่งกับรถ service เนี่ยครับเป็นตัวย่ำเข้ามาครับเคลียร์พื้นที่2รุ่นครับรวมกันแล้วนี่เกือบ30คันครับ แต่30คันนี่บอกเลยว่าหัวกะทิล้วนๆครับ ถึงทุกทีมครับที่มารายการออฟโรด2แผ่นดิน อยากเห็นครับอยากเห็นเข้าไปถึง500กว่าครับช่วยเขย่าไลค์กันหน่อยครับ สำหรับ offroad thailand กลับมาแล้วครับสำหรับเจ้าบุ๊คครับ เหลืออีก1 win ครับสำหรับใน S ที่1โอ้โหลายครับพอเสียจังหวะ S แรกครับอารมณ์มันเกิดครับกลายเป็นขาดกันเกินไปหมดเลยครับเจ้าบุ๊คครับ เกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยครับ สัญญาณวอแจ้งมาแล้วครับบอกว่าเผาหน้าไปแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ออกไปอย่างเทพครับ หลังล็อกตายหน้าเผาขาดจบครับ จบครับ ได้รับรายงานจากกรรมการในสนามมานะครับว่าอย่างนั้นนะครับ หน้าไม่ทำงานส่วนหลังก็ล็อกครับ โอ้โหตัวตึง เอาครับจบไป1คันครับตัวตึงนี้ครับหมายเลข 98เจ้าบุ๊คครับ
ไหนอ่ะ โอ้โหมึงจะรีบหนีกูไปไหนวะ มึงยิงเสร็จกี่ทุ่มแล้วเหรอมึงย้ายนาฬิกาก่อนแล้วก็จับฉลาก
หาจุดวินแล้วครับแหม่นิดเดียวครับ
โอ้โห
เหลืออีก 1วินแล้วก็อีกประมาณ20เมตรครับจะถึงจุดฟินิชแล้ว
มึงนี่ กูนี่บีบมึงนี่ปวดหัวกับนักแข่งอีก ย้ายนาฬิกาก่อน
โอ้โหงานหยาบเลยครับทีนี้สำหรับเจ้าบุ๊ก
มึงติ๊กตะก่อนก็ได้
จะเป็นคันแรกที่ DNF หรือเปล่าครับในสนามนี้นี่ จากที่ฟังกรรมการบีฟมานี่เราจะมีการ DNF เป็น2จุดนะครับ DNF 1 กับ DNF 2 ครับเนื่องจากสนามพื้นที่นี่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ก็เลยมีเกมการแข่งขันที่เป็นว่า DNF ก้าวกระโดดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ300กว่าท่านครับที่เข้ามาชมกันครับ ตอนนี้ปัญหาเกิดกับเจ้าบุ๊กครับ มาแห่
สวัสดีครับน้าบาสสวัสดีครับน้าบาสโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับน้าเจี๊ยบมาแล้วครับ
้ย หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับเดี๋ยวมา
โอ้โห
ฟังนี่ครับผู้จัดตัวจริงครับน้าเจี๊ยบครับ
ไม่ใช่มาทำสนามให้เขา โอ้โหน้าบาส เป็นไง โอ้โหสุดจริง
มันครับ 300กว่าคนครับนะ
300กว่าคนครับขอบคุณ 300กว่าด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะในช่องเราที่เราขึ้นจอพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปพลิกก็เปล่าวะ
ใช่ครับ นี่ครับกำลังพิมพ์กันอยู่เลยครับ
อ๋อพลิกอยู่ พลิกอยู่ครับพลิกไปพลิกมา
ทุกที่ระนองเอยเหนือจดใต้นี่ชัดเสียงคมชัดทุกที่ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากตามนะครับทุกวันวันเนี้ย ไนท์ SS ผมก็จะบังคับมันให้มันไลฟ์
โอ้โห
จะบังคับเพราะว่าอยากให้ดูไนท์ SS เกมใหม่ของผมเกมใหม่ของผม
ได้ครับ
เขาเรียกว่าสไตล์นะเจี๊ยบตามใครไม่เป็น
นี่ครับ
ไม่ เดินตามใครครับเกมใหม่ของผมเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเกมมาดูนะแต่ตอนนี้นะครับเจ้าบุ๊กครับนะภาพไปที่เจ้าบุ๊กครับนะ
ให้เดินตามใครครับเกมใหม่ครับกลางคืนครับไนท์เดย์ครับ
ภาพไปที่เจ้าบุ๊กครับท่านผู้ชม น้องบุ๊กครับไปตัดสินใจผิดครับเมื่อกี้นะบ้านเห็นไหม
เลือกต้นไม้ผิดชีวิตเปลี่ยนครับ
ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยทันทีแล้วก็ไปเปิดแท็กให้เพื่อนหลังๆตามขึ้นมาด้วย
จบครับเนี่ยครับ
จบข่าวเลยครับตอนนี้
คือบางทีการแข่งขันเนี่ยคิดเยอะไปเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคม
ครับ ครับ แหมโอ้โห
เขาทำให้เห็นแล้วว่าต้นไม้ใหญ่ทีเดียวจบแต่ดันไปเลือกต้นเล็กครับเรียบร้อยเลยครับ
ครับ ใช่ แม่เลือกต้นผิดชีวิตเปลี่ยนเลยที่นวัดว่า
แล้วมันรวมไปถึงนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
หน้าไม่ทำงานหลังดันล็อกอีก
หมดเรียบร้อยครับ
มันลามไปอย่างอื่นด้วยครับ
ใช่
มันไม่ใช่แค่ต้นไม้ต้นเดียวครับ
แล้วก็เดี๋ยวจับตาดูทีมของเพื่อนกัน4x4 เที่ยวนี้ 4x4 เพื่อนกัน 4x4 เนี่ยยังไม่ได้วิ่งนะฮะแต่ ตัวจี๊ดตัวแรงของเพื่อนกัน 4x4 คือเจ้าขวัญแต่เจ้าขวัญไม่วิ่งเจ้าขวัญมาเป็นสตาฟโค้ช
พี่ นิกบอกว่านี่รอชมมาเลยครับอย่าปิดไลฟ์ก่อนนะครับ
ไม่ปิด
กลางคืนครับพอเลย2 ทุ่มแล้วสัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีครับ
มี วันนี้บังคับวันนี้บังคับไฟบังคับ
อ๋อ มันเป็นพื้นที่สีแดงครับพอดีถ้าเกิน2 ทุ่มแล้วสัญญาณภาพจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
ครับก็ขอบคุณณัฐอิฐยศสง่าด้วยครับพี่บาสน้องบาสของผม
โอ้นี่มา
นะครับมาร่วมงานกัน
พากให้นะครับใช่ครับ
นะครับก็ เดี๋ยวก็เมื่อคืนดูแลไม่ดีหน่อยขอโทษด้วย
ทีมงาน JOB ครับ
นะ ฮะเมื่อ
แน่นอนครับ
คืนดูแลไม่ดีขอโทษด้วย
ผมไม่เป็นไรครับ
นะเพราะว่าน้องเข้ามาชัดดึกไปไงเลยมาหาสถานที่งงไปหมดนะครับ
โอ้กว่าจะถึงสนามได้แวะทุกที่เลยครับ
อ่าฮะ
นี่มาชมกันต่อครับเจ้าบุ๊กครับ
อ่ะ แจ้งก่อนแจ้งนิดนึงแจ้งข่าวนิดนึง
แจ้งมาครับนะ
แจ้งข่าวงานระยองครับมูริขอขยับเดือนครับไปเดือนนู่นเลยกุมภาครับ
ครับ แจ้งข่าวครับฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยครับสำหรับในรายการของเขาน้อยชาเลนจ์ครับ
ครับ ทำแล้วชาเลนครับขยับเดือนครับ
ไปเดือนกุมภาปีหน้าครับปี 67ครับ
ปีหน้าเดือนกุมภาและจะจัดทุกๆกุมภา
ใช่ครับ
ครับผม
เลือกเดือนกันมาแล้วครับเนื่องจากพฤศจิกานี่แถวนั้น
ฝนตก
มันฝนตกด้วยแล้วก็ไปชนกับงานจังหวัดเขาด้วยนะครับก็เลยขอเลื่อนไปเดือนกุมภาครับ
ใช่ ครับ ครับ
ยังไงแจ้งลอยไปแล้วนะครับสำหรับเขาน้อยออฟโรด
ครับ
challenge ครับ
ครับแล้วก็อีกงานหนึ่งต่อจากนี้ครับอีก15วันท่าแซะออฟโรด
ครับ ท่าแซะครับนี
นี่ท่าแซะออฟโรดต่อจากนี้อีก15วันครับก็เมื่อกี้เจอผู้จัดแล้วเขาบอกเดี๋ยวจะเขามาศึกษางานบอกไม่ต้องศึกษาหรอกเดี๋ยวผมกับบาสไปไม่ต้องศึกษาจบที่สองเรา
่ 15 วันหลังจากนี้ครับ ครับ ช่วงนี้หลองตายอย่างเดียวเลยเต้นหลองตายครับ
<laughs> ล่องใต้ ล่องใต้เพราะว่าที่อยากล่องใต้เพราะอะไรไหมฮะ
งานแข่งทางใต้ชุกมากครับตอนนี้ ครับ
ตั้งแต่เห็นหลานผมคนหนึ่ง
ครับ
หลานเบียร์
ฮะ
มาอยู่ใต้รู้สึกเขามีความสุขก็เลยอยากจะมาเอาความสุขกับน้องเบียร์บ้างเห็นหลานเบียร์มุลิเบียร์มุลิเข้ามาแล้วมีความสุขแล้วก็อยากจะมีความสุขกับน้องเบียร์บ้าง
เอากลับมาดูการแข่งขันกันต่อครับนะครับ
อ่ะครับเอาเรียบร้อยครับยอม
จบครับถ้า
จบชีวิตเปลี่ยน
ทีม service เกาะข้างรถอย่างนี้นี่จบครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับพังครับ แม่
กำจัด